ตะลุยกินงาน OTOP โรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี 15-21 ตุลา 68 งานนี้รวมของกินของใช้ OTOP จากชุมชนวิสาหกิจทั่วไทยของดีๆทั้งนั้น มาตามเรารักสุพรรณบุรีมาเลย เริ่มที่วงสุวรรณข้าวหลามจากนครสวรรค์ข้าวหลามสูตรเด็ดไม่เหมือนใคร เขามีน้ำแปลกๆอย่างสังขยามะพร้าวอ่อนเห็ดหอมไข่เค็ม และเนี่ยตู้อบที่ได้รางวัลระดับประเทศนะหูเจ๋งมากข้าวหลามของเขานะเหนียวนุ่มหอมมันฉ่ำทั้งกระบอกหวานน้อยกำลังดี เราชอบตัวที่เป็นข้าวหลามมะพร้าวอ่อนนะต้องไปลองกระบอกละ80ลุงพงลงพุงของดีสุพรรณกับต้มโคล้งปลาย่างชุดละ60ได้ปลาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยต้มโคล้งเนี่ยเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยสดคล่องคอและยังมีกุนเชียงปลาสลิดกับต้มโคล้งแบบผงด้วยนะนี่หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆจากสุราษฎร์ธานีมีตัวละ50 60 70นะทรงเครื่องมาพร้อมกินเราเลือกตัวละ70มานะใหญ่ประมาณนี้เลยหอยสดๆน้ำจิ้มแซ่บมีกลิ่นอายน้ำทะเลนิดๆนะดีร้านนี้มีชาชักจากนราธิวาสชาหอมหวานกำลังดีแก้ว35กินคู่กับโรตีนี่คือเข้ากันดาวเรืองขนมไข่ปลาจากสุพรรณนะกล่องละ40เนื้อหนุบหนับเหนียวนุ่มมีความหอมนิดหวานหน่อยยิ่งกินคู่กับมะพร้าวแบบหอมมันนะเพลินมากกาแฟบ้านซับศิลาทองเนี่ยมีเป็นไร่กาแฟของตัวเองเลยกาแฟเข้มหอมไม่เปรี้ยวไม่ฝาดเราชิมเป็นอเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าวแก้วละ75นะละมุนมากโรตีชาชักอีกหนึ่งร้านนะจากสตูลเห็นคนเยอะลองซะหน่อยใส่มาเป็นแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้เลย40ร้านเนี้ยจะเป็นแบบหวานมันเข้มข้นขนมปัน10คุณยายเนี่ยของดีชุมพรแป้งแบบนิ่มนะรสเข้มข้นอร่อยเลยข้าวมันไก่เบตงยะลาร้านเนี้ยทำถึงข้าวมีความหอมอบอวนส่วนไก่เนื้อจะแน่นเด้งไม่ได้นุ่มแบบทั่วไปนะแต่อร่อยเลยน้ำพริกไข่ปูมาร้านนี้บอกเลยต้องมาลองกระปุกเล็ก140นะนัวมากแล้วก็ยังมีหมูยออุบลเฉาก๊วยชากังราวเนี่ยเอาต้นมาโชว์แบบนี้เลยกะหรี่ปั๊บสุโขทัยข้าวเกรียบปลาแหลมโพของดีปัตตานีอันนี้ก็ดีแล้วก็ยังมีน้ำตาลสดปลาสลิดบางบ่อปลาทูมหาชัยหอยจ้อก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ย่างเขาสวนกวางแมคคาเดเมียนี่ก็มีนะและอีกเยอะเลยงานนี้ของดีอร่อยแทบทุกร้านของใช้ OTOP ก็เยอะนะอย่างเครื่องเบญจรงค์ของบางปลาม้าสุพรรณสวยๆทั้งนั้นเลยร้านเสื้อผ้าไทยก็มีมาจากหลายจังหวัดทั้งอุทัยบุรีรัมย์สุรินทร์มีเครื่องเงินอัญมณีจิวเวลรี่ข้าวสารจากร้อยเอ็ดก็มาแวะมาเที่ยวกันได้เลยนะที่งาน OTOP ลานจอดรถด้านหน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรีเขาจัดเป็นโดมติดแอร์เดินสบายตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มมีถึงวันที่ 21 ตุลานะเรามาเที่ยวกันจ้า